สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับพศ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธขึ้นสามค่ำเดือนสิบสองปีเถาะนะครับจศ หนึ่งสามแปดห้านะครับ ตามปฏิทินจันทริกของไทยนะครับ วันนี้ก็มาเป็นวันทำงานกลางสัปดาห์แล้วครับสำหรับหลายท่านนะครับ ก็ ช่องรหัสพยากรณ์นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็เหมือนทุกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ ก็ตามรูปที่มีเครื่องหมายกดติดตามอยู่ด้านมุม ขวาของหน้าจอเนี่ยครับสามารถกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วยังไงก็ ผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำนายดวงรายวันนะครับ และและนำโชคของคน ทั้งเจ็ดวันนะครับก็สามารถรับชมเพื่อประกอบในการตัดสินใจวางแผนในแต่ละวันได้นะครับ หรือถ้าท่านใดที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักมาตามไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับหรือว่าเป็นข้อความที่อยู่ในใต้ของคำบรรยายนี้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ เราก็มาดูดวงรายวันกันต่อนะครับก็เริ่มจาก การดูดวงรายวันของชาวอาทิตย์ก่อนครับว่าวันนี้ชาวอาทิตย์นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ราชินีไม้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับ สำหรับชาวอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของการงานครับการงานของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับ เก้าถ้วยนี้ก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับการค้าการขายต่างๆก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีครับไม่เลวนะครับวันนี้นะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับในแง่การงาน ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ความรักครับความรักของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราจะไพ่สามดาบนะครับสามดาบวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง กันในครอบครัวไม่เข้าใจกันในครอบครัวอาจจะเป็นเพราะเรื่องของมือที่สามก็ได้นะครับก็ให้เฝ้าระวังไว้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วชาวอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดชาวชาวโสดวันอาทิตย์ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็ให้เฝ้าระวังสุขภาพไว้บ้างนะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับเรารู้สึกไม่สบายนะครับปวดหัวตัวร้อนต่างๆก็ให้รีบทานยาไปพบแพทย์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งการเดินทางก็ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยไปด้วยนะครับเราก็เฝ้าระวังไว้ดีกว่านะครับไพ่ก็เตือนไว้เช่นนั้นนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมานะครับเป็นหมายเลข ยี่สิบเจ็ดนะครับ และหมายเลขถัดมาอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขห้าสิบนะครับ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด และห้าสิบนะครับ เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลดีก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ โอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันจันทร์กันนะครับว่า ชาววันจันทร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภมีอะไรที่ต้องตั้งนะครับไม่มีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับปรากฏว่าชาววันจันทร์นะครับโชคลาภของวันนี้นะครับ ได้ไพ่ห้าไม้ก็ถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับ รอไปก่อนนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับผมทายดูเป็นรายวันนะครับก็คือผลการทำนายโดยแต่ละครั้งก็มีผลแค่วันเดียวนะครับ ถ้าวันนี้ไพ่ไม่ดีก็พรุ่งนี้ฟังใหม่นะครับต่อจากนั้นเรามาดูแก้การงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่อัศวินไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เสือฟูนะครับเสือฟูก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปกันได้อยู่ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่แปดถ้วยครับ ถ้าแปดถ้วยในวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดอาจจะต้องห่างไกลความสัมพันธ์กันสักวันนะครับอาจจะมีใครที่ต้องเดินทางไปในที่ที่ไกลที่ใดที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นแค่ว่าชั่วคราวนะครับยังไม่ได้ถือว่าขนาดมีปัญหาอะไรมากมายนะครับสำหรับชาวโสดก็ตั้งรับไว้แล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance ก็ถือว่าวันนี้ สุขภาพก็อยู่ในระดับกลางๆครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับแต่ก็เราก็พยายามดูแลสุขภาพไปก่อนละกันแต่ว่าถือว่าถือว่าถ้าให้ให้คะแนนวันนี้ก็ถือว่าสุขภาพเป็นระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่ครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้หมายเลขแรกคือหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขต่อมาคือหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ และหมายเลขถัดมาอีกหมายเลขคือหมายเลขแปดสิบแปดนะครับ สิบหก สิบเอ็ด และแปดสิบแปดเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันอังคารนะครับ ว่าชาววันอังคารในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับในแง่ของ ดวงรายวันนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ ปรากฏว่าโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ โอ้ The Death ขึ้นมา The Death แสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับสำหรับชาวอังคารรอไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับการงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ แปดเหรียญนะครับ แปดเหรียญขึ้นมาถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราขึ้นไพ่ Justice นะครับ Justice ก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันอังคารวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Star The Star ก็ถือว่าวันนี้ คนที่เจอใครบางคนแล้วก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ใครที่ยังไม่เจอใครเลยสักคนหนึ่งวันนี้ก็อาจจะต้องมีความสุขแบบโสดๆไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ มาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เก้าดาบนะครับเก้าดาบนี้จะเป็นเรื่องของความกังวลใจความคับข้องใจเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นชาวอังคารในวันนี้ก็ถือว่าให้ระวังเพราะระวังเรื่องปัญหาสุขภาพทางด้านจิตไปบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งการเดินทางต่างๆก็ให้ให้ระวังการเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็ในแง่ของความร่างกายถ้ารู้สึกไม่สบายก็ให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับวันนี้นะครับ ไพ่ก็เตือนมาเช่นนั้นนะครับต่อมาก็เป็นในแง่ของโชคลาภเอ้ยในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข สี่สิบเก้านะครับ หมายเลขถัดมาก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งจะเป็นหมายเลขสี่สิบสามนะครับ สี่สิบเก้า ยี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบสามเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันบ้างนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมดสามวันนะครับต่อมาเป็นชาววันพุธกันนะครับ ว่าชาวพุธในวันนี้การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้าง มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววัน พุธนะครับเรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาวพุธในวันนี้นะครับขึ้นไพ่ The Sun นะครับ แต่ว่าชาวพุธอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาก็ได้นะครับสำหรับชาวพุธนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานครับการงานของชาวพุธในวันนี้นะครับขึ้นมาเป็น ไพ่สี่ถ้วยนะครับถือว่าวันนี้การงานอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องเอ่อมีการรื้อแผนเปลี่ยนแผนกันบ้างนะครับแล้วก็ค้าการค้าการขายก็อาจจะต้องทำแผนสำรองไว้ด้วยนะครับว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ตามเป้าวันนี้จะทำเช่นไรบ้างนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของความรักครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หนึ่งไม้นะครับถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ครับแต่อาจจะต้องมีใครบางคน ติดธุระเดินทางไปที่ไกลๆสักวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าสัมพันธภาพก็ยังไปสานต่อได้อยู่นะครับต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาวพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงถ้วยนะครับ คิงถ้วยก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่ครับปรากฏว่าเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบ เก้าสิบสามและก็ยี่สิบสามเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันบ้างนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสโชคลาภในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ หนึ่งถ้วยนะครับถึงถ้วยก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภหลักพันกลางเข้ามาได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานของชาววันพฤหัสนะครับปรากฏว่าการงานนะครับเราได้ไพ่ The Moon นะครับถ้า The Moon ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะต้องมีปัญหาที่จะต้องมาแก้ไขนะครับอาจจะต้องมีการปรับแผนเปลี่ยนแผนต่างๆหรือไม่กระทั่งคนค้าคนขายก็อาจจะต้องมีทำแผนโปรโมชั่นเพิ่มเติมเพื่อให้มีลูกค้าเข้ามานะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ราชินีถ้วยก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของชาวโสดชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราขึ้นไพ่อัศวินถ้วยได้ถือได้หนึ่งเหรียญครับอัศวินเหรียญก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดชาวโสดพฤหัสยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพของชาวพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีดาบนะครับถือว่าสุขภาพยังค่อนข้างดีอยู่มากนะครับในแง่ของ สุขภาพชาววันพฤหัสนะครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่ครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือหมายเลขห้าสิบห้านะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขที่สองนะครับก็จะเป็นหมายเลขยี่สิบหกนะครับ และหมายเลขถัดมานะครับ จะเป็นหมายเลขสาม ห้าสิบสามนะครับ ห้าสิบห้า ยี่สิบหก และห้าสิบสามเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับอ่ะผ่านไปแล้วครับทั้งหมดห้าวันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันบ้างนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างมีอะไรต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Lover ครับ The Lover ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางๆเข้ามานะครับ อาจจะจากจากคนรักคนใกล้ชิดต่างๆก็ได้นะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญก็ถือว่าการงานสำเร็จไปได้ค่อนข้างดีนะครับการค้าการขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับวันนี้สำหรับชาววันศุกร์นะครับในแง่การงานนะครับ ต่อจากนั้นเราดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันศุกร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Chariot ก็ถือว่าสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ เก้าไม้นะครับเก้าไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพยังสานต่อไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยบริหารเสน่ห์กันหน่อยละกันนะครับ สำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะครับเพราะนั้นถ้าเหรียญขึ้นมานี่แสดงว่าถ้ารู้สึกวันนี้ไม่สบายขั้นเนื้อขั้นตัวก็รีบทานยาพบแพทย์นะครับหรือแม้กระทั่ง การเดินทางก็ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคอ่าต่อจากนั้นเรามาดูในแง่เลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่ในวันนี้สำหรับชาววันศุกร์หมายเลขแรกก็คือหมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขถัดมาก็คือ หมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขแปดสิบห้านะครับ ห้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองและแปดสิบห้าเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ โอเคอ่ะต่อมาผ่านไปแล้วครับทั้งหมดหกวันเราก็มาสู่ชาววันเสาร์ต่อนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ สองดาบนะครับสองดาบก็เข้ามาก็ถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับ ยังต่อสู้กันอยู่เลยนะครับตามรูปนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ คิงถ้วยครับคิงถือถ้วยก็ถือว่าการงานในวันนี้ยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับการค้าเอ่อการงานต่างๆก็ไปไปได้ตามแผนนะครับ เป็นอัศวินถ้วยนะครับตามรูปเป็นอัศวินถ้วยนะครับจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The High Priestess ก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือในแง่ของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามมาแทรกครับอาจจะผิดใจกันเรื่องเพราะของมือที่สามก็ได้นะครับ ก็ให้ตั้งสติดีกันหน่อยนะครับจากนั้นมาดูกันในแง่ชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ ห้าถ้วยนะครับถ้าห้าถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดอาจจะยังสานต่อความสัมพันธ์ไปไม่ได้ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับวันนี้ถ้าหลบไปได้สักวันก็หลบไปก่อนนะครับเพราะว่าห้าถ้วยก็ไม่ค่อยดีในแง่ความรักนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราขึ้นไพ่อัศวินไม้นะครับ ถือว่าวันนี้ สุขภาพของชาววันเสาร์ยังแข็งแรงดีอยู่มากครับไม่ต้องห่วงมากในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือ หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขศูนย์แปดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข สามสี่นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด และสามสี่เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ร่วมยินดีกันด้วยแล้วกันนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้และเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับก็ขอให้ฟังไม่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าดวงที่ถ่ายเป็นดวงทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ถ้าสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แนะนำว่าทักมาที่ ไลน์ แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับก็สามารถกดติดตามทางด้านมุมขวาของภาพบนหน้าจอนี้ได้นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับยังไงยังไงก็ได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปกันผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับคลิปออกประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็ยังไงก็ขออวยพรทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ